ทำไมอะดูคนอื่นตีคนอื่นอันน้องทีง่ไปตีน้องทำไมอะลูบลูบล้มเลยไปเก็บเอวาใครแกล้งเหรอ พี่เบิ้มตายเอาไปเลยพี่ควายธนูอะไรท่าอันนี้ทำอันนี้ไบข้ามเอาเลยไอ้ยไม่ต้องมาดิ้งเอวาไปนอนเจ๋จุ่อะไรไม่ใช่ของน้องของน้องนันี่ของน้องนะ ีอามันจะขาดแล้วอนี้ของนอง้อเฮ้ขอ้อะของนอง้ยน้องจมูกบี้เหมืแล้วเอเล่น,นอะไรกัอนอะ S <S <S มีเลือดไหลด้วยเหรอไม่มีนนนเดนี๋ยวม,มาดูซิเลือดไหลยังไงวะ <S <S เลือดไหลเป็นยังไงไม่มีก่อนดูเลือ่อนเดี๋ยวไปที่อัพโอ้เลื่อดไหลเลยอะมา ทำไมต้องเล่นตามหดมดเลยเนี่ยไม่ชอบเลยเล่นสิมาเร็วๆทีอย่าเป็นอย่างนี้มาโอเคน่<ช>นแก้งอะไรน้องอ่ะน้องจงมูกบีหมดแล้วเนี่ยทีย่ไม่ได้แกล้งเลยยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอ้เลือดออกโอ้เ like, ลือดออกไหนดูด well, well hmm, no, well, like ีเลือดออกไงวะไหนโอ้หน้าุเลือดออกอ้อไอที่แกล้งนอ้างใหม่เอน้องจะบุ๋นดหมดแล้วเนี่ยเอวาดูโคตรเย็นรงเยพนันกันไหมไหนว่เอาเลือดมาดูซิ ไม่มีไอ้ขี้โกหมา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 มีไหมมีเลือดไหมใครโกหกใครโกหกไหลเลือดเี่ยเนี่ยไหลเลือดเต็มกระปุกเลยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะได้เต็มกระปุกเลยไอ้ไอ้เล่นต่อ